พันดักดาดฟ้าเหรอ
มีตัวพัน
ไม่ไม่มีพันไม่มีพันดาดฟ้าไอ้นี่ไปเรามาสามแล้วไปดาดฟ้าไปดาดฟ้ามาไปดาดฟ้ามา
ขายห้าร้อยใหม่ขายครับ
มาดาดฟ้าเลยเรามีสามแล้วตอนนี้
ราคาร้อนเลยราคาร้อนเลย
เรายิงมันได้แล้ว
โหลตัวพันใหม่เนี่ยมันแลกอะไรได้บ้างวะแลกปืนพันใหม่ปะ
โกมายัง
แตกหนึ่งขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแตกไปหนึ่งแล้วไอ้เหมืองไม่ขึ้นล่ะ ต้องให้เหมืองขึ้นก่อนไอ้น็อตไม่ใช่มึง
มันแลกมันแลก
ไม่ไรกูขึ้นได้แล้ว
มีหัวก็ก็ก็จุดหกหายแล้วของ
เอาดิเอาดิ แตกเนี่ยไอ้เหี้ย
โหลมีตัวพันใหม่เนี่ยหาแลกของเนี่ยแลกแลกไอ้นี่ใส่มาพัน
แตกแตก
กูยิงแตกเอาของมา
กูยิงแตกไอ้สัตว์
ไม่กูเลยยิงแตกมันเก็บของกู
ทำไมเหรอแม่งไม่มีใครตอบ
จุดสองอะตัวกูอะ
ขอกระเป๋า
เรื่องของมึงเถอะ
ตัวกูอะ
มันเก็บของกูไปเหี้ย
ขอโทษ ขอโทษนะปากดีไปหน่อยโทษที
อ๋อเป็นมึง
เกิดมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูอยากในชนบทที่สังถุยไอ้เหี้ยเกิดมาโตมาเลย
ให้กูเล่นเถอะ
ผมดีตะขบวีเอสอะ
ใช่วะ
เออให้ไอ้นี่เล่นเดียวไอ้มึงเล่น เอ็ม เค ไซเหรอ
ป่าทิ้งตะขบวีเอสไม่ได้ป่า
อืมมันเล่น เอ็ม เค ไซไอ้เหี้ยเหมืองมันรวยไอ้เหี้ย
เขาตัวเดียวกันเปล่าวะไอ้มาไอ้มาไอ้ตอนนี้ตัวทำมันขายได้ตัวตัวละเท่าไหร่วะ
ต้นหนึ่ง
ราคามีดาวทุกตัวมี
ยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นมันหน้าโตมันหน้าโต
โอเคโอเค
เอาพวกร้อยเก็บไว้ดีกว่าเหี้ยไม่เกิดกาดอ่ะ
ในผมกูเป็นร้อย
กัน
ผมกูเป็นร้อยเขาอะ
ไอ้มาแคนมึงมีใครโหดมั้ง
จะยิงกูเป็นล้านนะแม่งชม
มามา โหดมัน ถ้าตอบโหดทุกคนกูจะถุยน้ำลายใส่ให้
ขึ้นยังวะ
ไม่เลย
เฮ้ยผมดูเลยแดงให้
สามมาว่ะ
กูกินข้าวแป๊บนะ
ใครตาย
อะไรพี่ต้นอยู่
กูกินอยู่ไอ้เหี้ย
มาหนึ่ง
ก็ได้ก็ได้หมด
โดยโดยเฉพาะหัวแคนอ่ะกูจะบอกให้
ไอ้กระจอกทั้งหัวแคนอ่ะมีดีแค่ตัวละคร
ไม่ตาย
กูพูดเลยเออทุกเม็ดยังไม่เป็นเลย
ไม่แต่จะมาพันเอ็มจริงเหรอเนี่ย
เออเหี้ย
โอ้ยเปล่าเปล่าเออสัตว์ใครไม่มีใครเขาว่า
เออไม่กล้า
ครับพี่ ไก่เอ้ยเราบรรดาไก่ทั้งหลาย มันโดด
ไอ้เหมืองห้าว
เออไอ้เหมืองไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันขึ้นดาดฟ้าไป
หลอกเขาเต็มนะ เรื่องผมนะ
แตกแล้วก็บ่นเหี้ย
อะไรกูไม่ได้คุยกับมึง
เฮ้ย
ไอ้พวกนั้นก็แค้นแต่มันแดงเนาะ
พันขึ้นพันขึ้นเอาใครวะ
เอ้าเมื่อกี้ผมก็ลงแล้วนะ
ไหนคือไหนคือมาดิคุยอะไรหนึ่งกูไม่ได้
มาดิพี่กุ๊ก
ควายขยะ
ไอ้พี่
คุยอะ
ไปไปห้องหนึ่ง
มาดิ
ขึ้นมือขึ้นมือ
มาดิ
มันก็มาเลย
มึงจะตามมาหาพ่อมึงเหรอ
อ้าวกูมาหาพ่อมึงก็ดีเท่าไหร่ดิมาเยี่ยมพ่อมึงมึงจะไปรู้ไหม พ่อมึงเข้าโรงพยาบาล
มาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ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 
โง่ โหดจังวะ
โอ้ยิงแค่นี้เข้าเซฟไปเหี้ยโคตรขยะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยตามมึง
ต้นมีคนอยู่ด่านฟ้าป่ะ
เพื่อนเขาเก็บของได้มั้ง
เราอยู่ชั้นหน้าเดี๋ยวดูให้
มันมันไม่ใช่คุ้มเหมือน
โรตี้เขาเก็บของ
ไม่มีไม่มีมาเลยมาเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
มาเลยเร็ว
เฮ้ยกูโดนกูโดนเหี้ยอะไรกดกูตาย
ๆโอ้มึงโถมเป็นสิบเลยไอ้ควาย
ไอ้มาร์คมึงจะโดนกูยิงตาย
ตามหลังมาเป็นสิบเลย
เดียว
กระจอกไงอ่ะ
นี่พันล็อกเราเห็นป่ะพันล็อกเรา
พัดไม่ขึ้นชั้นหน้าล่ะกูได้โดดลงไป
ไม่ตัวไปล็อก
ไม่ได้ขึ้นพันมันล็อกเราเห็นป่ะนั่นน่ะ
ไอเคบีไม่
สองตัวเลยนั่นน่ะตรงตู้ที่มันตั้งสามใบพี่โต้งเห็นป่ะ
เออเห็น
เคบีไม่กล้าขึ้นหรอ
มีไหนขึ้น
เออมันล็อกเราตรงนั้น
ขึ้นไปเลย
อีห่าไปยิงเหรอพ่อมึงเหรอกูจะตาย
ก็ตอนนี้อยากเข้า
มองเห็นป่ะมองเห็นป่ะ
กูอยากเข้า
เฮ้ยกูโดดไปยิงห้าร้อยแป๊บนะกูขอโดดไปยิงห้าร้อยแป๊บนึง
จอย
ต้นไหว
จอยที่ไหนอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้ต้นมันไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เยี่ยวป๋า
แค่นั้นแค่
แตกมันมีสองพันสวย
แคนแสนเคอ่ะ
เนี่ยใช่ใช่ใช่แค่นี้บ้างร้อย
เอาเลือดชั้นล่างเต็มเลยเนี่ย
กูบอกแล้วกูโดดมายิงห้าร้อยแป๊บนึงแป๊บเดียวเองอ่ะกูยิงอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเจ็บก่อนเป็นหัวหัว
ใจเย็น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 
ยิงไม่ตายดิ
ไม่รู้กันกูโหดที่สุดใน
คนเยี่ยวอ่ะ
กูบอกให้มึงใจเย็น
เออคุมด้วย
กูเปลี่ยนรหัส
กูช่วยอยู่เพื่อนใจเย็น
รีบรีบเลย
ใจเย็น
เดี๋ยวมีคนมา
ว่าไงนะ
หนึ่งหนึ่งกันมาดิ
โอเคแต่ผมเปลี่ยนรหัสมาได้เลยกูเปลี่ยนรหัสมาไม่ได้แต่สู้กูได้
ใจเย็นเพื่อนกู
ไล่หัวเม็ดเลยเมื่อกี้จอด
อันไหนโคตรกระจอกเลยแต่กี้นี้เป็นหนึ่งหนึ่งแป๊บเดียวไอ้เหี้ยได้มาสองเซตอะมีแต่พวกงงๆหน้าโง่
เฮ้ยเจะตรงนู้นแตกนั่นน่ะ
เฮ้ยไปเก็บ
แต๋วไป
ไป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 
พันมันไหนหมดเลยวะ
ไอ้แต๋วเดี๋ยวกูคุมให้เร็วเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูวิ่งไป
เร็วเร็ว
กูนั่นนั่นนั่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้สวยได้แล้วมาดูดิ
ไอ้ไอ้ธรรมะพันเอ็ม
อะไรแตกวะ
ไม่รู้อะ
ดาเมจ
ไหนดูหน่อย
หกพันห้าดาเมจหกพันห้า
เออน่าจะพันแหละบอกสวยพี่สวย
กูต่อยแม่งไอ้ควาย
ไอ้นั่นห้าร้อยหมดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเอาสองพันขึ้นมายิงเอามาเล่นไหน
เป็นชาย
เออ
มึงตีกูดิ
เอ้ยแต่มันไม่มีตัว
ก่อนดีดิเหี้ยขอบใจที่บอกไอ้สัตว์
มันโอ้โหมันยังไม่มา
มันไม่มีแล้ว
ไม่มีตัว
ร้องอ่ะบนตึกบนตึกเต็ม
แหลมเลย
ใครไม่รู้
ไอ้เหี้ยยิงแต่ตัวเลยเดี๋ยวอะยิงแต่ตัวเลยกูบอกคำเดียว
มันมีแต่หัวหัวก็เปิดมันมีหัวเขาเรียกหัว
เอาเลยเอาเลยอ่ะยิงกันยิงกันกูไม่หลอยแล้วอ่ะเอาเลยเอาเลยบวกกันเลยอ่ะ
พันหัวสองพันนกอ่ะเออถึงแค่เก้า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 จุดสี่เอง
ไอ้มากระจอกอย่าง
เออกูกูว่ามึงคนเดียวกูหมดอะมั้ง
หัวนะ
ไอ้เหี้ยลูกกระจอก
หัวพันนก
พันนก
สองพันนก
เอ้ยมึงตีหน่อยดิ
สองพันโปไอเนี่ยที่มึงมีตัวพัน
คนเดียวมาคนเดียว
สองพันนั้นอ่ะ
โอ้
โปนั่นแหละ
มาคนเดียวก็ไหววะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
หุ่นนก หุ่นกา
ฮัลโหลอยากยิง
มันมีหัวนั่นแหละ แล้วก็หัว
เฮ้ยเราจะโป
มันหายไปแล้วอ่ะ
ต้นมันไม่ขึ้นมาเล่นกับเราแล้วอ่ะโดนแล้วโดด
คนเดียวก็ไหวไว้กูอะคนเดียวไหวอ่ะกูอะไอ้เหี้ย
ต้นโดดลุยห้องนี้แม่ง
ไอ้ตัวสองพันหายไปแล้วนะไอ้ตัว
เอา
ต้นโดดลุยห้องนี้ดิต้น
แป๊บนึง
ผมคนเดียวนะผมคนเดียวนะ
ต้องให้น็อตดักดัดฟ้าไป
ผมคนเดียวนะ
ผมไม่เราโดดสองคนเลย
โอ้โห
ดักดัดฟ้าไปนะกูขอโดดก่อน
หนึ่งสอง
ล่วงไม่รู้นะ
โอ้มาทั้งแบบตำบลไหนเฮียเพื่อนกูล่วง
ผมใส่ทุกเม็ดจังหวะนี้ผมใส่ทุกเม็ด
มานี่มานี่
ขึ้นอีกหนึ่งขึ้นอีกหนึ่ง
แตกหนึ่งเอาดิ
เซตแรขึ้นเซตแรขึ้น
แตกหนึ่ง
ใส่ตัวทุกเม็ดจังหวะนี้ไม่ต้องลองนะไม่ต้องลอง
เก็บของต้องเก็บของ
แต๋วเห็นไหมกูโดนแคมยิงเลย
แค่
หลังเจ็บเก็บเก็บของห้องพักหนึ่งต้น เจ็บอีกนึง
ไม่แตกระวัง
พี่แจ๋วที่ไหน
ถ้าสองพันล็อกนี่กูล่วงง่ายๆเลย
เอ้ยพี่กุ๊กมากุ๊กมาดิ
เห็นเห็น
เออตีมาเลขสี่เลขสี่
เอาดิเอาปืนเฮียน่ะปืนปืนสีฟ้าอะไร
หายไปแล้วไอ้เหี้ยกูก็ต้องการปืนสีฟ้ามันอยู่เนี่ย
นั่นแหละ
ฮัลโหลตามมาตามมาตามมา
กูไม่เล่น
เฮียใครมีผ่านวะ
ดักเลยดักเลย
ไอ้โรงแรมหาตี
ไม่เล่นอ่ะลูฟี่มา
เจอแล้วข้างล่าง
เฮ้ยไว้ดิไอ้เหี้ยกูถ่าย
ชั้นสี่มาดิ
กูถ่ายคลิปอยู่นะกูถ่ายคลิป
เหี้ยนะดูดิ
หายไปแล้ว
เฮ้ยชั้นสาม
ไม่รู้อันไหนเป็นปืนไฟมา
มีคนขึ้นมีคน
ไอ้ปืนไฟมาพันเอ็มมันเขียนว่าปืนไฟมาพันเอ็มเลยใช่ไหม
โดดบวกแม่งเลยไหม
ไม่มีคนดักมันแดง
เอ้ยเออชั้นสามชั้นสาม
มึงเปลี่ยนเซตใหม่นะถ้ามึงจะโดดมึงเปลี่ยนเซตมาก่อนหรือจะไม่ต้องก็ได้ตามใจมึงอะ
มีจีซีพัน
ฟ้าขึ้นมาในแดงเพื่อน
มาเทดิ
เพื่อนปืนฟ้าขึ้นมาในแดง
ใช่มึงก็ยิงดิ
เออนี่กำลังนิ่งเลย
ปีจีซีพัน
มันรู้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้มันจะขายไหม
เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันรู้ว่ากูอยู่
ยิงกันให้แตกดิพวกไก่
น่ะมันมาแล้ว
ปืนกูยังไม่โผล่เลยอะมันรู้อะ
กูตกชั้นแรกไอ้เหี้ยเวรแล้วไง
ทำไม
มันอยู่มันอยู่ชั้นแรกตามพี่เลย
ก็กูจะแตก
กูเก็บพันก่อน
แม่งเออไม่มีใครช่วยเลยพี่แต้
นี่ไงกูข้างบนแล้วน่ะ
สวย
ถ้าเราไม่ไม่มาแล้วอ่ะ
โอ้ยสัตว์มึงอยู่กันทั้งตำบลเลยมั้งกู
ชิบหายเลยเหี้ย
เอาดิเอาพี่กุ๊กดิเอาพี่กุ๊กดิ
รอพี่ชาย
เอาอยู่แตกเอาดิดิ
ทั้งตำบลเลยเพื่อนชาย
แตก
แตกแตกแตก
เก็บดิได้แล้วมั้งกูไม่ได้อะไรเลย
ได้ปืน
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่
ต้นหลัง
เห็นเอาดิดิ
ใส่ประตู
ปืนฟ้าเอาดิ
แตกอีกหนึ่ง
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
วันใหม่อ่ะกูวันหมดเลย
กูมามาทิ้งมา
เข้ามาเลยมึงก็รีบขึ้นเลย
ได้ของมึงแตกหนึ่งแตกหนึ่งหมดไก่เก็บปืนกูเหี้ยไม่ได้ของ
ไม่มีใครช่วยผมเลยอ่ะครับ
กูบอกเลยให้
พี่เอาหัวตัวให้ผมเดียวพอ
ไอ้สี่ก็ไปชวน
มามามา
โอ้ยเหี้ยเนี่ย
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าไหน
กระเป๋า
กูยิงได้เพื่อนรักเพื่อนรัก
กูได้อะไรกูได้กูได้หัวปืนไหม
มีด้วยเหรอกูไม่ได้เก็บมา
เออไปเลยมา
แจ๋วกูอยากได้ปืนพอดี
เออโดนเหี้ยยิงวะ
ไก่ไม่เห็นเลยนะ
กูโดดเลยนะ
จะโดดแล้วตามใจ
เปลี่ยนเสร็จแล้วกูเปลี่ยนเสร็จแล้ว
ไม่มีคนดักดักฟ้าไอ้
ชั้นสี่
ไอ้แต๋ว
ต้องดักไอ้เหี้ยเอ้ย
ชั้นสามไอ้ตัวร้ายเอาไอ้ตัวร้ายดิ
ไม่ได้
ไม่เป็นไร
ถ้าลงไปชั้นแรกไม่ได้เดี๋ยวแตกกูเนี่ยจะแตก
เป็นแค่นั้นนะ
มีคนอยู่ชั้นห้า
เอามันอยู่ชั้นนี้
คนเดียวเป็นลอยเป็นหลานไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลุงกูเป็นลอยอ่ะดีกูชุบฐานนั้นกูตายลุงกูเป็นลอยอ่ะตีมันเป็นลอยเลย
ห้าร้อยมาห้าร้อยมา
เป็นลอย
กูไม่โดนกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
โอ้
แตกหนึ่ง
กูก็ตกว่ะ
ไอ้เหี้ยตีมันมีเป็นร้อยเป็นล้านนะเพื่อน
แต้วแต้วแต้ว
หลังหลังเฮ้ยกูมาแล้วมาแล้ว
คนไหนคนไหน
กูมาแล้วเฮ้ยโหล
ไหนอยู่ไหน
หน้ากูเนี่ย
ติดดัก
ตรงเม็ด
โอ้ยเจภูโคตรกากไอ้
แตก
เลขยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เหี้ย
แม่งเพื่อนมันยิงมันลุงเป็นลอย
เลขอะไรนะ
เจภูยังกาก
เลขสี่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 ตีมาเลขสี่
กูบอกแล้วกูมีตัวละคร
มีพันหัวโยกมาหัวโยกหัวโยกตีหัวโยกมา
อยู่ในหมู่บ้าน
ไอ้เหี้ยเคฟ้าดิ
กำลังขึ้น
หลังหลังหลังระวังไอ้กูยิง
มันก็จะสองขึ้นหนึ่ง
จริงๆเลยเวลาเล่นตัวละครกากๆแล้วคน
เจภูโคตร
ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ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  กุ๊ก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 
อีพี
ทุกเม็ด
สิบด้วยไอ้เหี้ยอย่างกาก
ทุกเม็ด
โดด
จบแล้วเอ็นก็ก็จะต้องมันหลังป๋า
กลัวแตกพันกลัวแตกพันกลัวแตก
ไอ้เหี้ยตัวห้าหมื่นไหมก็
ดิตัวดิตัวดิตัวดิ
แตกหนึ่งพี่ต้น
ไหน
กูจะแตก
ไม่เห็นว่ะ
ป๋าหลังป๋าวงแหวนวงแหวนเจ็บทุกเม็ด
เล่นอย่างขี้กาก
มันกลัวแตกพันกลัวแตกเฮ้ยเอวเอ
วงแหวนเอาดิวงแหวนตัวเม็ดวงแหวน
ใส่ขึ้นใส่ขึ้นระวัง
มาดิเหี้ยดิจิมอนมาดิ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ห้าสิบบอ
มาดิเหี้ยเดมู
มามามา
ไก่ได้ไก่
ใส่ใส่ปลอมใส่ปลอม
จะรับจะรับจะรับ
เฮ้ยไม่ได้ปืนไปใช้ป๋า
อยากได้ไหมห้าสิบปอ
แม่งลุมเป็นลอย
แต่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 
เหี้ยกูได้
ไอ้กระเป๋าไอ้เหี้ยแม่งดูดไวที่ผาย
เกิดต้น
ต้นทุกเม็ดต้น
แตก ระวังพันในนั้นมันขอเช็ดมือก่อนเชี่ยมือสำคัญ
ตรงนี้เลย
เมื่อกี้ในลุงเว้นลอย
กูยิงไม่โดนแล้ว
โอ้มีโอ้โหสองร้อยก็มีพี่
ปืนฟ้าปืนฟ้าทุกเม็ดเลย
ไหนไหนมาแล้ว
ตีแม่งเป็นลอย
ตัวแปดร้อยเอ็มอ่ะ
แม่งอยู่กันเป็นร้อยเป็นล้าน
ไอ้ฟุกแตกไอ้ฟุกเจ็บ
หรอเอาไหมพันใหม่อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวบวกก็สองให้ด้วย
ยี่สิบบอซื้อเลย
ไหน
ไอ้ฟุกแตก
ร้อยไอ้ไอ้เต้ายิงหัวร้อยเมตร
โอ้ยปืนที่อะไรกดขวาง
หลังหลังต้น
เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ต้นสวนจะแตกจะแตก
จังวะ
เฮ้ยโหลตัวตัวพันใหม่หาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่แตก
ขึ้นขึ้นขึ้นอย่าอย่าเล่นชั้นแรกขึ้นขึ้นมาขึ้นมาอย่าเล่นชั้นแรกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
หมดเลยขึ้นขึ้น
กูแตกกูแตกปั๊มยังไม่ติดไอ้เหี้ยเกือบแตกปั๊มยังไม่ติดไอ้สัตว์
โอ้
แต้วช่วยหน่อยแต้วกูโดนไปลอยแต้ว
กูก็แตกกูก็แตกทุกเม็ด
กูก็จะแตก
กูแตกกูโดนอะไรยิงเนี่ย
มันลงหัวหัวคนเดียวเสียทั้ง
กูแตกกูแตก
สวนสวนสวน
ไอ้ฟุก
กูมา
ไอ้พันใหม่สี่เจ็ดครับ
ยิงยิงแตกไอ้กูแตก
แตก
อะไรยิง
ไอ้ฟุกไม่ได้แตกนะไอ้ฟุกอยู่ข้างนอกพันมาแล้วพันมาแล้วไอ้น้อง
มาเอาดิไอ้นี่ไอ้ขูดเยอะเยอะ
วิ่งมากูวิ่งมา
พันเพียนพันติดพันติด
กูแตกพันยิงกูไอ้เหี้ยเกือบแตก
สวนพี่ต้น
กูเดี๋ยว
มาดูหน่อย
พันอยู่กูกูหนึ่งกับพันอยู่พันแตกหนึ่งนะพันอยู่
พันติดพันติดหนึ่งพันติดแตก
โอ้ย
พันแตกหนึ่งเหรอ
กันไปร้อยเลยไอ้ม้ามึงจะตายหา
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไม้เล่นพันไอ้ไม้เล่นพัน
พันมาสอง
ชนะชนะใจเย็นต้นชนะเต็มเลยชนะเต็มเลยชนะพันเต็มเลย
เต่ายิงผมตาย
แป๊บนึงแป๊บนึง
พันอยู่กูพันแตกหนึ่งพันแตกหนึ่ง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยพันสามไอ้เหี้ยพันสามตัวเลยน็อตกูโดนพันสาม
ใจเย็นต้นเออมันเยอะ
ไปดับฟ้าน็อตไปดับฟ้าดับฟ้าไปดับฟ้า
รอได้ปะ
ไปดับฟ้า
จุกอยู่จุกอยู่
กูบอกเลยโคตร
ไอ้หมาจะแตกไอ้หมาโดนกูขี้สองไอ้หมาจุกไอ้หมาจะแตก
พันมันสี่ตัวทั้งหมดพันมันสี่ตัว
ไอ้หมาจะแตกไอ้หมาเล่นโง่ไอ้หมาวิ่งหนีเขาเซฟไอ้หมาโดนกูแตกเพื่อน
กูโดนพันลุมสามไอ้เหี้ยเมื่อกี้กับแตก
ไอ้หมาโดนกูขี้สองเม็ดโดนหนีเลย
เออสามไอ้เหี้ยมันลูกกี่ตัวแล้วนะมาดิมาดิมาดิ
โอเค
กูพันขึ้นแล้วเดี๋ยวกูพันช่วยแล้วเพื่อน
เออเชี่ยกูโดนลุมสามไม่แตกได้ไม่รู้กูถึงเลย
วิ่งกันเป็นตัวนี้เลย
บอย
ใส่วิ่งตลอดมันที่ผ่าน
เฮ้ยคนมัน
มาเข้าแขนด้วยดิ
มีอยู่บนตึกแต่ว่า
โคตรชอบอ่ะ
ที่มา
เวลาใส่
ดาฟ้า
นะไปก็มีถูก
อ๋อมีเฮ้ยขายครับมีใหม่ขาย
ราคาถูกนะ
เออกูเก็บกูใส่เอาพันออกนะ
เออ
ห้าร้อยเดียว
มีพันใหม่ขายครับ
เล่นดีๆนะมึง
มีเขามีขายกระทะบอกเขากี่โมนะ
ก็มึงใส่หัวตัวไซส์ดิ
บ่นเฮียอะไรกูเมีย
ไอ้ไส้ควาย
หัวตัวไซส์ที่กว่าตัวห้าร้อยนะ
เดี๋ยวเลย
ไปที่อะไรพี่
คนมาค้างอยู่คนมาค้างอยู่ กูห้าร้อยขึ้นอยู่น่ะ
จะเส้นหนังนัด
ของกูเต็มเผาแล้วอะ
ได้ยินแต่ไกลเลยเนาะ
ของกูเต็มตู้แล้วอะ
เออเหมือนกูเลยเฮีย
ยิงไฟไม่โดนเลยสัตว์
ชุดหนึ่ง
จะยิงโดนได้ไงมึงยิงไม่แม่น
สองตู้เต็มตู้เลยสัตว์เหลือตู้ที่สามเนี่ยไม่รู้จะเต็มตอนไหน
ควาย
มันเยอะจัดเลย
นัดดักไว้นะเก็บของแป๊บ
ยิงโดนได้ไงโดนไม่แม่น
แล้ว
เออขอเก็บ
เดี๋ยวมึงก็กลายเป็นศพอีกคนหรอกยิงกูอะ
อยากเป็นศพไว้
เยอะไปหน้าพันเยอะไปหน้ากูพันไอ้เหี้ยตัวเดียวเองเมื่อกี้ไอ้สัตว์
มีหัวปืนได้ปืนพี่ได้ปืนได้ของ
โดนกวดกูโดนกวด
ใครมันเหี้ยแล้วเมื่อกี้กูนอนดูมันก่อนนะ
พี่
เหมือนขึ้นมา
ปืนหน่อยนะยิงปืนหน่อยนะ
เออไปเลยไปเลย
มึงคิดดูแม่งแค้นกูขนาดไหนกูด่าแม่งรอบเดียวแม่งไอ้คากูยกหมู
ถ้ากูเป็นพันนะเหี้ยหมาแตกกูบอกเลย
ต้นพี่ต้น
อะไร
เอาปอดทึกขึ้นหน่อยดิ
ฮะ
ตายใส่ควาย
ปอดทึก
หาเต้ครับหาเต้ครับ
ไม่มีใครตีเองหรอก
แล้วไม่เล่นไซอ่ะไซดีกว่าเหรอ
แต่กูตีเอง
อ่ะแล้วไม่เล่นไซล่ะ
ฮะ
ไซดีกว่าไอ้เหี้ยปืนมึงอีก
ตีไปดิ
ตีใคร
เก้าหมื่นห้าแล้วเหรอวะตอนเนี้ย
ตีไปไม่ได้
ไซมันเก้าหมื่นเก้าหมื่น
หกมั้ง
ห้าพันสามร้อยกว่าสามร้อยเท่าไหร่ไม่รู้สามร้อยห้าสิบมั้ง
โอ้มันยืนแอคที่ผาย
ต้นพันขึ้นแล้ว
ไหนคุณแบบ
ใหม่
ไม่มีใครดักดักฟ้าอะไร
มีอะไรจะบอก
ดักดักฟ้าไว้ก่อนดิ
ยิงเลยยิงเลย
เองแม่งหน้าตาโคตรหล่อเลยมั้ง
จะเอาไหมนัดจะโดดเอามันไหม
ไอ้เหี้ยถ้ามึงยิงข้างหลังกู
เดี๋ยวกูโดดไปก่อนนะคนไหล
เลยป่ะ
เดี๋ยวกูขอโดดไปยิงก่อนนะนะพวกผมดักดักฟ้าไว้ก่อน
ไอ้จอมขมังเวทเพื่อน
จอมขมังเวทใครวะ
ไอ้ตัวคมไงต้น
ไม่รู้อะ
เอาพันเลยดีกว่า
โคตรคมอ่ะตัวเนี้ย
มันตัวเดียวเองนะ
มันอยู่ห้องนั้น
มันยิงสองพันแตกไงวันนั้นอ่ะ
ต้นเรารอตัว
ไอ้คุกไอ้คุกก็พันขึ้น
ชั้นห้าห้อง
ใช่อ่ะเดี๋ยวกูดูมันก่อนดิไหนวะ
พันเพียบเลยแตกพันแตก
ร้อยตัวหนึ่ง
เมา
เฮ้ยพี่พี่กูก็พันขึ้น
ไอ้คุกเล่นกากไอ้เหี้ย
เอาเลยไหม
เออมันแม่
มันสองตัวเนาะยังไง
เอาไงอ่ะ
ยังไงอ่ะมึงอ่ะ
กูยังไงก็
กูได้หมดอ่ะ
เราแม่ไม่รักหมด
มาดิชาร์จเอาดิ
ดิเอาเอาไปดิขอพีชีไปสัตว์ดิ
มาลง
วันนั้นแม่กูจะขายกูดิเหลือปะ
ไอ้
ไอ้คุกหลังไอ้คุกหลังไอ้คุกจะแตก
พันแตกอันนี้
เด็กแม่ไม่เล่นเกม
อันนี้กูไล่พันแล้วไอ้สัตว์
ลองกูเด็กหน่อยมึงอายุเท่าไหร่
พันไหนไปไหน
กูไม่ได้ว่ามึง
พันอยู่ไหนพันอยู่หน้ากูพันอยู่หน้ากูพันแตกพันแตกอันนี้
อะไรเป็นต้นหลัง
ว่าแตกห้าร้อยไอ้เหี้ยไปยิงวะ
กูอยู่ในชนบท
เฮ้ยเนื้อเนื้อดิ
เอาดิเอาดิ
วิ่งดิไอ้เหี้ย
ตอนนึงจะตอนนึงไปไหนอ่ะ
ไอ้เหมือนจะสวนดิ
กูอยู่นี่กูแตกไอ้เหี้ยกูออกไปข้างนอกได้เข้ามาเข้ามา
เห็นแล้วผมไม่ห่วงพี่เจ้าคน
เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่
หลังไอ้น็อตระวังไอ้เหี้ยโดนยิงจากหลังไปบักบักบักที่เมาบักเมาบักเมาบัก
เอ้ยมันโดดบักมามันโดดห้องมาไอ้เหมืองโดดไม้เหมือง
ตายพ่อมึงอ่ะพ่อ
จะแตก
พ่อมึงอ่ะพ่อ
ล็อกไว้นะกูดูหลังให้
จะแตกไอ้คุกไอ้คุกทุกเม็ดไอ้คุกทุกเม็ด
ไม่ต้องตามนะไม่ต้องตาม
ทุกเม็ดเลย
มันโดดหลังนะ
จะแตกแตกแตก
สัตว์แม่มึง
ช่วยกูเบิร์นหน่อยดิช่วยกูเบิร์นหน่อยดิ
เด็กกะหรี่
อยู่ไหนสัตว์
ไม่มีใครช่วยกูเบิร์นเลยถ้าเบิร์นน่ะล่วง
เดี๋ยวกูขอตั้งบังเกอร์ตรงนี้ก่อนเผื่อมันโดดมา
ได้ตัวนะ
ใครยิงบังเกอร์ออกวะ
ไก่ไง
มึงจะยิงคมเกิน
ไก่ดิ
ไปนึง
มากูตั้งมาเกิดตรงนั้นมันโดดมาไม่ได้แล้วถ้ามันโดดมามันตกอะนอกจากต้องมีมีดอะไอ้เหี้ยมีดมีดโดดสูงอะ
อยู่ห้องนู้นห้องนู้น
เอียพันเขาบวกกูมา
กูตกเวรแล้วไง
มามามาบวกกูมา
น็อตกูจะขึ้นได้ป่ะ
มาเพื่อนกูมาแต่เนี้ยมันเป็นศพไหลเหี้ย
เอาเหี้ยกูตก
มาดิมาดิมันอยู่ฝั่งนี้แล้วมันยิงกันอยู่มาดิมาดิ
เอ้ยกูจะแตก
เอ้ากูหลุดกูหลุดระวังด้วย
กูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก
น็อตน็อตลงก่อนน็อตมึงลงก่อนถ้าถ้ามึงจะแตกลงก่อน
ตัว
กูหลุดเฮ้ยเอ้ย
เอาจะแตกกูจะแตกกูจะแตก
ลงก่อนนะหลุดหมด
กูเหลือคนเดียวเฮีย
โกรธไงเร็วดิวะคอแห้งเลย
คิดดูว่ากระจอกแค่ไหนอะ
ทำไรเพื่อนไป
ตรงแล้ว
เหี้ยอุ้ยพันใหม่ยิงกูไก่จะแตกไอ้สัส
ตายใส่ตาย
มึงกูสั่นเร็วเพื่อน
ปากดียังไม่กล้าหนึ่งหนึ่งกูเลยควาย
กูว่าเดี๋ยวกูหลุด
ด่ากูทำไม
แมงแมงแมง
กูขอโทษแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ไม่
เหลืองมายัง
ไอ้ยี่ตัวดิก่อนอ่ะ
เออแมนแมนฟัง
เฮ้ยพี่พี่ด่ากูไก่ปืนให้ผมไหมกูไม่ล่ะมาดิ
แมงดาดาไอ้เขาจ่อว่าไก่แมง
เต้า
ก็ไปเขาจ่อ
เก็บเก็บคนยิงบังเกอร์
หวยแมงดาแมงดา
ไม้มันไม่เจอว่ะ
ไก่น้อย
รับตีมารับตีมา
อยู่กดมากระพริบอยู่
รับตีดิรับตีดิ
นู่นน่ะด้านหลังด้านหลังอ่ะด้านหลังแตกนั่นน่ะ
แล้วพี่ต้น
พันไปไหนแล้ว
พันมันโดดไอ้เหี้ยเอาไหม
ฮัลโหลไอ้
รับมา
โปรเทคไอ้ควายเอ้ยกูก็พูดอยู่ตรงนี้
เอาไก่ดิ
หัวมันห้าร้อยอยู่
เฮ้ยใครโปรเทคอะเก็บไปเก็บข้างๆเร็วโอ้เก็บ
ห้าร้อยจะแตก
เก็บละ
เจ็บหนึ่งไอ้
ห้าร้อยจะแตก
น็อตหมากูน็อต
ต้นมันออกไปพี่ต้นตาหลังเต็มเลย
เป็นน้ำแม่แม่มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแมงลักอีกแมงลัก
ไอ้มันบอกกันบอก
ตามมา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 
กันเว้ย
พวกมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยแต๋วแต๋ว
ห้าร้อยหลังมึง
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยแตกห้าร้อยแตกเอาดิดิ
เอาเลยเอาเลย
ห้าร้อยอยู่หน้ากูกูแตกเอาดิห้าร้อยแตกเก็บ
เหี้ยมันกูใส่หัวเป็นวิ่งเป็นควาย
ไก่เก็บหัวใช่ไหม
โอทาโร่อะ
แตก
ไม่ได้
แตก
โอโทโร่
แตก
เด้มาเด้เด้มา
โตแล้วล่ะกูว่า
กูไม่ได้หัวตัวมาว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยยิงยิงต่อยิงต่อยิงต่อ
อ๋อโทษโทษลองปืน
อย่าหิวอย่าหิวยิงต่อ
ต้นอยู่ไหนวะ
นี่นี่อยู่นี่อย่าเพิ่งทิ้งนะ
ตัวพี่ต้น
ไอ้ไอ้เหมืองได้ตัวไอ้เหมืองได้ตัว
ใช่วะ
ใครได้หัว
มาที่เยอะมากกูรี
ใส่ได้
หัวไก่แตกนะเมื่อกี้
ใคร
ให้มาที่เยอะดิ
เจ้ามึงชื่อกูมาที่เลขหกอ่ะ
แตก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 
เด้มาดิ
ชื่อมาดิ
เลขหกอ๋อ
เลย
แม่มึงอ่ะ
ยี่สิบสี่
ขึ้นอีกขึ้นอีก
ขึ้นแต่ฟ้านะขึ้นแต่ฟ้าก่อนขึ้นแต่ฟ้าก่อนไอ้มักรวมตีไอ้มักรวมตีขึ้นแต่ฟ้าก่อนขึ้นแต่ฟ้าก่อน
อันพันอยู่นี่พี่กุ๊ก
ไหน
พี่กุ๊ก
ต้นพันกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงนี่นี่นะกูโดนไปแล้วโดนไปแล้ว
มึงมึงไม่กล้าขึ้นใช่ไหมเต้าข้างบนมันเยอะใช่ไหม
พันแตกพันแตก
ไม่กล้าขึ้น
กูเลยหัวทุกเม็ดพันสองหัวแตก
กูนี่จะล่วง
สวยพี่ต้น
มันไล่
เหี้ย
ยิงอยู่พันแตกหนึ่งพันแตกหนึ่งเอาดิพันแตกหนึ่ง
ซีดขึ้นไปปุ๊บซีด
ฝีมือเองมันไม่ถึงไงก็
พันแตกหนึ่งไอ้จอมกำลังเวทมืดไอ้คุกอยู่หลังไอ้น็อตไอ้คุกดิ
เฮ้ยตัวแปดร้อยเอ็ม
กุ๊กทุกเม็ด
ไล่มายิงไล่มา
กูไล่คุกอยู่กูไล่กูตกชั้นแรกเวรแล้วไอ้น็อต
ลูกมั่งแม่มึง
ต้นตกตกเฮ้ยชั้นสองชั้นสอง
แม่มึง
กูไล่ช่วยน็อต
พันเยอะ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 
ไอ้น็อตโดดไอ้น็อตโดด
พันเยอะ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 
พันเยอะพันเยอะคุก
จุกได้จุกได้จุกได้
ไอ้น็อตไปดาดฟ้าได้ไหมน็อตหลังไอ้น็อตหลัง
ไปแตก
กูแตกกูแตกกูเนี่ยแตก
ร้องพันแตกไอ้
เอามาตัวนี้ดิ
เฮ้ยมันคนละพวกมันคนละพวกมันคนละพวก
เออนัวเลยนัวเลยนัวเลย
พาแตกหนึ่งพาแตกหนึ่งกูไล่อยู่
กูพูดเลยนะไอ้แคนมา
พาแตกหนึ่ง
นัวเลยนัวเลยนัวเลย
คนละพวกไอ้เหี้ยเอาดิแคนบวกแคนอ่ะไอ้เหี้ย
กูแตกพี่กูแตก
กูแตกกูแตก
กูไล่เทพธิดาอยู่ไอ้น็อตกูไล่เทพธิดาอยู่เทพธิดาแตก
โหล
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขึ้นไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พันหมื่นพันหมื่นหนึ่ง
ตีทำไมอ่ะ
หุ้ยพันแม่งคนเยอะเลย
ไอ้กูทูเมตร
พาแตกไอ้คุกไอ้คุกแตกเอาดิ
เอาเอา
กูโดนกูโดน
กูบอกแล้วนะแคนมาเล่นโปนะ
กูไล่ฟุกอยู่กูไล่ฟุกอยู่ไอ้ฟุกอยู่กูไอ้ฟุกแตก
น้ำวิ่งกูหมดน้ำวิ่งกูหมดไอ้ต้นคุมก่อนต้น
นัดเก็บนัดไหนเก็บเก็บนัดมาเก็บเก็บ
เดี๋ยวเพิ่งกูกดอยู่กดอยู่
กดกดเร็ว
ไอ้กูมีเยอะ
กดเยอะอะไรกูกูมีสองพันกูมีสองไอสัตว์พันกูมีสองพันกูมีสองคนแล้วพวกไหนไอ้เหี้ยคนละคนละพวกกันเลยเนี่ย
พวกไหนก็ไม่รู้
โอ้กู
ไอสัตว์เยอะเกิน
นัว
น้องตามกูมาบันไดแดงก่อนนัดขึ้นทางบันไดแดงอย่า
ไอ้เหมืองอ่ะ
อย่าอย่าขึ้นบันไดกลางฟังกูอย่าขึ้นบันไดกลางเดี๋ยวแตก
ผมบอกเลยเอาไอ้ตัวแปดร้อยเอ็มก่อนนะ
มีเหรอ
ไอ้หน้าปีอ่ะไอ้เดียวไอ้เดียวเล่นไม่เป็นไอ้เดียวนั่นน่ะ
ดาดฟ้ามีเปล่าไม่รู้นัดระวังด้วย
ไอ้เดียวนั่นเล่นไม่เป็น
เฮ้ยนัดมีคนล็อกอย่าขึ้นไหนนัดอย่าขึ้น
อย่าอย่าอย่าพันล็อกพันล็อกพันล็อก
ให้นี่ขึ้นก่อนเนี่ยไอ้นี่ขึ้นก่อนให้นี่ขึ้น
ไอ้ไอ้คุกล็อกไอ้คุกล็อกไอ้คุกล็อก
ไปขึ้นมามามาไอ้คุกไอ้คุกโตไอ้คุกมันจะแตกเมื่อกี้ตามมาดิตามมาดิ
ได้เท่าไหร่แล้วมึง
มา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 
มาเพื่อน
ยังถ่ายรูปอยู่เลย
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูเต็มเลย
ไม้แตกไม้ไอ้ไม้แตกไม้แตก
มามา
กูแตก
ไอ้มัดอยู่ไหนวะ
กูติดกูติด
กูแตกกูแตกกูมืดกูมืดกูมืดระวัง
เจเจเจ
ไอ้กูแตกพี่กูแตกไอ้หน้าปีเอากูกลัวพัน
กูแตกกูแตกกูแตกกูมืด
อย่าเพิ่งดิมึงยิงโลก
นัดระวังไอ้เหี้ย
เยอะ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 ใจเย็นเจน
ไอ้หน้าปีอ่ะเอาไอ้หน้าปีก่อนมาเล่นไม่คม
กูรู้ไอ้เหี้ยมันเยอะมึงเลือกเอาไม่ถูกหรอก
เออมันเยอะไอ้เหี้ยไอ้ไอ้นี่มืดไอ้เนี่ยเทพธิดามืดมันหนึ่งอันสองหนึ่งกับกูไอ้โง่ไอ้สัตว์ยังกูไม่แตกสองหนึ่งอ่ะ
กลัวพันขึ้นแล้วพี่
น็อตไอ้นี่มืดต่อไปร้อยมืด
เกิน
น็อตไอ้มัดเออกูกูแตก
ต้นเยอะ
แตกน็อตโดดโดดก่อนน็อตมันเยอะน็อตมันโดดโดดโดดไปโดดไปโดดไปมันเยอะ
โดนแล้วโดนแล้ว
เลยแล้วกูตกชั้นแรกไอ้เหี้ย
โดนกูทูเมตรมันโดนกูทูเมตร
น็อตมันอยู่ไหน
มันบวกกับกูอยู่มันบวกกูอยู่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ดิดิ
กูโดนสองหนึ่ง
ช่วยแล้วมันโดดไปแล้วมึงช่วยกูดิกูกับแตก
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่มันโดดมันโดด
ไปไปน็อตมามามา
กูไม่มีปืนกู
เรารวมเรารวมเรา
เยอะไอ้น็อตไอ้เหี้ยระวัง
ไอ้มาก่อนไอ้มาก่อน
กูแตกกูแตกน็อตน็อตวิ่งไอ้น็อตวิ่ง
ไหนมึงวิ่งอยู่ไหน
นี่น็อตมากูมาดิมันน็อต
เดี๋ยวกูยิงแม่งเลย
เออมาชั้นสองมาชั้นสองได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงคุมหน่อย
ไอเด็กเป็ดหัวตีเฮ้ย
โอ้
เยอะไอ้น็อตมานี่น็อตเอาสวนโอ้ยกูเกือบแตกไอ้น็อตระวัง
โอ้โหพวกไอ้มันไม่โคตรเยอะเลย
แต่มันเล่นกากนะพวกเหี้ยมัดอ่ะ
พันพันมี
มันหัวตีแล้ว
กูแตกกูแตกไอ้น็อตต่อมา
เฮ้ยเพื่อนตี
กูแตกเหมือนกันโดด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 
โดดโดดโดดมาโดดมาโดดมา
ไม่รู้ดิจะตีใครอ่ะเนี่ย
เหี้ย
เพื่อนกูขอตัว
พันอยู่หน้ากู
ขอปืนห้าร้อย
โอ้ยมันไม่โคตรเยอะเลย
พาแตกหนึ่งพาแตกหนึ่งพาแตกหนึ่งไอ้นี่ไอ้เทพธิดามืด
กี่ตัววะเนี่ย
พวกมึงอะเยอะกูสามเองไอ้สัตว์
กูจะแตก
เทพดีดาเกือบแตกอะไรไม่ใช่เทพดีดา
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมผมจะแตก
เฮ้ยน้ำวิ่งกูหมดไอ้เหี้ยไอ้เหมืองไปช่วยเหมืองนี่ช่วยเหมืองนี่เหมืองอยู่ไหนไอ้น็อตโดดมาก่อนน็อตไปช่วยเหมือง
กูเร็ว
กูช่วยอยู่กูจะจะแตก
กลัวแต่หัว
ไอ้เหมืองอยู่หน้ากูไอ้น็อตมามารวมก่อนรวมก่อนรวมกันแป๊บนึงเช็ด
มาแล้วหลังหลังหลัง
เวลามือมันไอ้สัตว์
เอาของกูมาดิ
กู
เอาดิเอาดิห้าร้อยอ่ะ
มามาคุมกูก่อนที่กูขอเช็ดมือปั๊บมาปั๊บมาปั๊บมาปั๊บ
ของมาคืนด้วย
คุมมันก่อนอย่าพึ่งอย่าฟันอย่าฟันอย่าฟัน
ไปเลยไปเลยไปเลยมามา
อย่าพึ่ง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 
นะเอาของมา
เราอยู่ห้องนี้ดิ
ทำไมแต่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้นี่อยู่กูไอ้นี่อยู่กูเอาดิดิกูยิงมันอยู่จะแตกเอาดิดิ
หายเหี้ยไม่ได้
พันแตกหนึ่งพันแตกหนึ่ง
ไอ้เนี่ยลุงแหวน
กูแตกกูแตกไปไหนแล้ว
กูออกกูออก
ไอ้เหี้ยมีไก่เก็บไว้ว่ะ
ไอ้เนี่ยลุงแหวน
พันอยู่ไหนแล้ว
โออซี่ดิไอ้กาทาโร่อะไอ้โอ
พันไปไหนแล้วตามไปดิ
ไหนมันเลขไหน
เหี้ยดิ
แล้วพันหน้ากู
ดิไปแล้ว
มันได้ของไอ้เหี้ย
ของแล้วดิ
ดูผมโอ้ยจ้า
เพื่อน
โดนไหนไหนน็อตโดนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่พันอยู่หน้ากูไอ้น็อตอันนี้กูไล่พันอยู่น็อต
เอ็กวีเดปืน
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ใครไอ้ตัวพายไอ้ตัวลูฟี่เนี่ยกูแตกน็อต
ขายครับ
โอเคละ
สิบครับ
เอาดิไปไหนแล้ว
หลังอีกตัวนึงแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
พันแตกเหรอ
เขาจะแตก
ทุกคนเห็นไหม
แตกเอาดิดิดิ
ทุกคนทุกคนดูว่าเห็นไหม
เฮ้ยเราเราไปดักเรา
โอ้ยเหี้ยกูออกไปกับแตกไอ้น็อตอย่าออกไอ้น็อตอย่าออกไป
มาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปดักไปดัก
ไอ้มาไม่สู้ต่อ
เขายิงเราฟรีวะห้าร้อยห้าร้อยระวัง
เอาห้าร้อยดิห้าร้อยดิห้าร้อยดิไล่ห้าร้อยดิ
กูโดดหลุดว่าแล้ว
มึงโดดหลุดเหรอ
เว้ยเอ้ยคลิปคลิปมันเยอะเกินเฮ้ยระวังนะเว้ยกูโดดหลุด
รอรอมานี่มานี่
พันพันโดดไปแล้ว
ไหนระวังช่วยอยู่กูช่วยอยู่
เอาห้าร้อยก่อนห้าร้อยแตก
ไปอยู่กูสามตัว
ไม่แตกว่าให้สัตว์ถึงจะว่าร้อยแตกเอาห้าร้อยแตกใช่ไหมเอากูตก
ระวังอย่าหิวอย่าหิว
ตกแรกไอ้สัตว์กูตกอีกแล้ว
อย่าหิวมาก
พันทุกเม็ดมันจะแตก
มึงอยู่ไหนกูช่วยแล้วมาดิดิ
บอกเลยไก่
รอเลยพี่ต้นรอลอยกุ้งมา
โอ้ยเต้า
ไอ้เหมืองไอ้หิวมากมึงอะ
ตั้งเตียนน็อตก่อนไหนน็อต
ยังไม่ได้ลงยังไม่ลง
ใช่เหรอ
ลงแล้วลงแล้ว
พันพันพัน
เรายัง
พันเข้าได้ดิพันแตก
ไอ้มึงตีเอาเว้งกันดิตีเอาเว้งกัน
กูแตกกูมืดกูมืดแป๊บนึงกูมืดกูมืดระวังเชี่ยกูแตกไอ้สัตว์ตรงยิง
คน
ตรงยิง
คนไอ้เชี่ยมาร์ควิ่งโคตรเยอะอะ
กูช่วยอยู่ไอ้มัดกูช่วยอยู่กูแตกแทนเลยเหี้ยมัด
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เลขไรเลขไร
เลขสามเอ็ดสามเอ็ด
ไม่ไหวแล้ว
สามเอ็ดใช่ไหม
เร็ว
มาช่วยดิกูยิงพันอยู่เมื่อกี้โดนไหนชั้นไหน
มาแล้วกูมาแล้วใจเย็น
ฮะ
เอ้ยมัน
กูแตกพี่กูแตก
ลองไปช่วยลองไปช่วย
แม่มึงจะ
อันสวนอันสวนไปไหนแล้วหายห้าร้อยใหม่แตกห้าร้อยใหม่แตกเอาดิดิมึงไปเข้าอีกทางนึงเข้าอีกทางนึงไปเข้าอีกทางนึงไปเข้าอีกทางนึงไปเข้าอีกทางนึงเร็วๆมันออกแล้วไอ้เหี้ยเอามันดิล่าล่ามันดิล่ามันดิล่ามันดิมาแตกมาดิแตกกูได้
รีบเก็บรีบเก็บรีบ
ผล
เปิด
พันพันพันชั้นหนึ่งอย่าแตก
อย่างเยอะ
เอาดิดิอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวเรากลัว
พันโคตรนัว
พันอยู่นี่กูแตกกูแตกพันกูแตก
สวนสวนสวน
อ้อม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 ได้
กูจะแตกกูจะแตก
อยู่ไหน
ปากดีวะพี่เนาะ
เฮ้ยพี่กุ๊กพี่กุ๊กพี่กุ๊กกูจะแตกพี่
ไม่ให้กูเดี๋ยวมึงอ่ะ
กุ๊ก
ต้องใช่ไหม
ลอยไฟ
อันนี้ช่วยช่วยน็อตเดียน็อตจะแตก
น้องชาย
อันนี้ตัวไอ้นี่จะแตก
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
โคตร
ไหวอยู่ไหวอยู่ไก่เหี้ย
มา
อันนี้
เอาของเล่นเมื่อกี้
เที่ยวตัว
พันมาแล้วเอาพันเอาตัวลูฟี่ก่อนดีกว่า
เอากุ๊กเลย
เอาตัวเขียวก่อนไหม
ตัวลูฟี่น่ากลัวตัวลูฟี่ดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไหนวะ
เฮ้ยผมโดนคนเดียวเลยเนี่ย
ตัวลูฟี่
กูอยู่กูอยู่
กูแตกกูแตกกูอยู่ไหนเนี่ย
ข่าวว่า
อย่าเข้าไปดิ
แม็กแม็กมึงไม่หมดเลยเหรอเฮ้ยหลังเข้าพี่ต้น
หลังเข้าหลังเข้าดิดิ
เอามานี่แล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวเดียวตัวลูฟี่แตกตัวลูฟี่แตก
ไอ้ตัวเนี้ยโอ้ย
ตัวลูฟี่แตกตัวลูฟี่แตกกูไล่ตัวลูฟี่อยู่กูไล่ตัวลูฟี่อยู่ฟังหน่อย
ไอ้นี่
กูแตกกูแตกกูแตก
มีผู้ชายโก้เลย
กูโดนเบิร์กูโดนเบิร์กูปั๊มยาไม่ติด
ไอ้น็อตโดนสองกูช่วยน็อตอยู่
ปั๊มยาไม่ติด
มันจะแตกหนึ่งมันจะแตกหนึ่งมาดิ
ไหนอยู่ไหน
เมื่อกี้มันวิ่งมาหน้าเออ
แกมันโคตรเยอะ
มันวิ่ง
ไอตัวดำหลัง
ยืนตะโก้เลย
ต้นตัวดำหลัง
โอเว่นโอเว่นคุยกับพี่ได้ไหม
เนี่ยเนี่ยตัวดำ
คุยกับพี่ได้
ไอ้เนี่ยพวกอยู่เนี่ยไอ้นี่ไก่ไก่อยู่นี่ไอ้ไก่ตัวลูฟี่ไอ้ไก่ตัวลูฟี่แตกอันนี้
ตีไปเวน
อันนี้กูไล่แล้วกูไล่มาแล้ว
ผมเล่น
ล่ามที่ล่ามที่มันอยู่กูมาแตกมาแตก
มาดิเหรอ
นะกูนะกู
ไปไหนแล้ว
โดดโดดบริการ
อยู่กับกูมันอยู่กูมาแตกมาแตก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 พันแตกพันแตกหนึ่งพันแตกหนึ่ง
สวยสวยสวยยิงต่อยิงไก่เก็บเก็บยิงไก่
ต้นพันพันพัน
เออเหี้ยพันในตัวกูไอ้สัตว์เอาอีกตัวก่อนเอาอีกตัวนึงกูกูไหนพันอยู่ไหนพันอยู่ไหน
เอ้ยแคนตีหน่อยดิแคน
ไหนอะไอเหมืองพันมึง
พันอยู่นี่พันอยู่นี่ไหนไปไหนแล้ว
แกมเยอะวะ
เยอะอะไรกูมีสามเองไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
แกในม้าไอ้ควาย
อ๋อแค่ในมัดเยอะไอ้สัตว์เสือกหนีพวกกูไอ้เหี้ยกูมีสามคนโง่อะ
ฮัลโหลเพื่อนตีมาดิกูหลุดกูหลุด
แค่นี้ยามัดแม่งโคตรไก่เลย
แทนเยอะมันมันเยอะแต่ไม่กล้าขึ้น
เติมความหวังเวทฮัลโหล
แค่ในมัดได้พันแตกกูยิงพันแตก
สวย
ตีตีมาในใน
บอกแล้วมันเล่นไก่เหี้ยนั้นน่ะ
ไปตีขอบไปดิตีขอบไปดิ
ยี่สิบสี่
ตียี่สิบสี่ไป
คือแล้วน่ะ
ตียี่สิบสี่เป็นดิ
ไปยี่สิบสี่
พอวัววะ
ยี่สิบสี่ไป
หัวตีตอนไหนวะเนี่ย
สิบวอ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 วัวสิบวอวัวสิบวอ
โอ้ผมไม่มีเลยดิ
จะเอาตังค์ไหนเหี้ย
เพชรเพชรเพชรมีเพชร
พันขึ้นแล้วดิดิพันขึ้นแล้วดิ
มีเพชร
พันอยู่หน้ากูพายแตกพายแตกหัวทุกเม็ดเอาดิดิพันหัวทุกเม็ดเอาดิดิ
จะแตกจะแตกเอาดิ
พายแตกเอาดิดิกูไล่อยู่มันโดดไปแล้วมันโดดกลับไปแล้วยิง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 มันอยู่หน้ากูพันในตัวกูสองเซตกูแตกกูแตกมาช่วยดิมันเข้ามาแล้วเอาดิพายแตกเอาดิดิ
เอาเลย
โดดโดดตูตูไม่เลยตูไม่เลย
เอาดิมันโดดกลับไปไหมหายพันหายไปแล้ว
โดดกลับไป
ไม่เห็นมันนะกูแตกไอ้น็อตไอ้เหี้ยโดนอะไรยิงวะกูตกระวัง
แต้ว
พันอยู่นะกูพันอยู่นะกูพันทุกเม็ดเลยนะกูห้องเดิมห้องเดิม
ไหนวะ
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ไอ้ไอ้
นี่มันโดดกลับไปแล้วน็อตเอาดิ
ไอ้เต้า
เข้ามาดิเข้ามาดิถูกเม็ดเขาจะแตกแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่า
เอาดิจะแตกเอาดิดิ
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
โดดกลับไปแล้ว
เลยเมื่อกี้
จะแตกกันน็อตเอาดิ มันดักกูไอ้เหี้ยกูกระแตก
หัวเกยชิบหาย
มันหยบกูเอาดิมาแตกเอาดิมาแตกมาแตกมาแตกพันมาแตกเอาดิ
ไปหนึ่ง
พันมาแตกแล้วไอ้เหี้ยหัวทุกเม็ดมันโดดไปแล้วเอาดิ
โคตรเบื่ออะไรเหี้ย
น้ำอยู่หน้ากูกูกระแตกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่หน้ามึงเนี่ย
อย่าเข้าอย่าเข้า
เอาดิมาแตกมาแตก
เฮียมันโดดมาฝั่งนี้ดิ
ไม่แตก
มันโดดไปแล้วไม่ยิงล่ะ
กูแตกกูแตก
ต้องดักคนละฝั่งต้องดักคนละฝั่งมันอยู่หน้ากูมาดิกูแตกกูแตกพันกูแตกระเบิดแน่ไอ้สัตว์อุ้ยเกือบแตกไอ้เหี้ย
ไม่พัน
เดี๋ยวกูดักฝั่งนี้นะกูดักฝั่งนี้ให้
พันครับ
พามาแตกพามาแตกเอาดิไปไหนละ
พันแตกพันแตก
ไอ้เต้าชื่อชิบหาย
อะไร
ไปไหนละ
พันหน้ากูพันหน้ากู
เอาถามถาม
พันโดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดกลับไปแล้วโดดกลับไปแล้วโดดกลับไปแล้ว
กูไม่เห็นพันนะอ๋ออยู่หน้ากูดิดิ
ไอ้เหี้ยถึกชิบ
กูบอกให้เล่นดักไอ้เหี้ย
นาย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 
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วยิงยิงยิงมันยิงมัน
ตรงเม็ดตรงเม็ดมันปิดกล้องกูปิดกล้องกู
เรื่องหัวใจไหม
พันมาแตกพันมาแตกพันมาแตกกูทุกเม็ดเลยกูยิง
มีหัวพัน
มันหาย
เฮ้ยกูแตก
ห้าร้อยแม่ครบเซ็ตไป
โดน
ไก่ไก่มันยิงอย่างคม
มันหายไปไหนวะ
ไก่มาแล้ว
ห้าร้อยแม่ครบเซ็ตไป
พันอยู่หน้ากูพันโดดไปแล้วไอ้น็อต
ห้าร้อยแม่ครบ
พันทุกเม็ด
พันแตกพันแตกเอาดิดิพันแตกแล้วมันโดดกลับไปอีกแล้วเอาดิดิ
ห้าร้อยแม่ครบเซ็ต
โดดไปแล้ว
หายไปแล้วไอ้สัตว์
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โดดไหมนี่เอาดิดิ
นาย
พันแตกเอาดิดิไปไหน
โดดแล้วมันโดดแล้ว
ชั้นไหน
ก็ห้าร้อยแม่ครบเซ็ต
มาดักบันไดกลางนี่ดักบันไดกลางนี่
ดูก่อนนายดูดูดู
ยิงไก่ให้หมดดิรำคาญว่ะ
พันโดดไปไหนวะ
นายมีหัวพัน
หาย
ไม่เอาเอาห้าร้อยแม่ครบเซ็ต
มีมีมี
มีหัวพันไหนหาเรียกครับปืนพันไหนครับ
มีอะไรไหมครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะเกือบเกือบพูดห้าร้อยน่ะ
มีอะไรไหมครับมีอะไรไหม
ยิงให้หมดดิเหี้ยรำคาญ
เออยิงไก่ดิ
คุย
ยิงไก่หมดดิเอา
เออมันไม่เล่นละมั้ง
กูหลุดกูหลุดเออไม่เล่นแล้วมั้ง